สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ ในการยิงสกรูเกลียวปล่อยปัญหาที่หลายๆคนอาจจะเจอนะครับก็คือเมื่อเรายิงเข้าไปในเนื้อไม้นะครับ ตัวหัวสกรูเนี่ยมันไม่ยอมจมไปในเนื้อไม้มันก็จะโผล่แบบนี้ ทำให้งานของเรานะครับดูไม่สวยงามไม่เรียบร้อย แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการให้หัวสกรูมันจมนะครับผมก็ก็จะมีอุปกรณ์ช่างไม้ตัวหนึ่งนะครับที่จะนำมาช่วยในการยิงสกรูให้จมนะครับก็คือ ดอกคว้านเตเปอร์หรือว่าดอกเจาะผายนะครับผมซึ่ง ดอกประเภทนี้ก็มีขายโดยทั่วไปนะครับผมเราใช้ ในการคว้านลงไปในชิ้นงานแล้วก็ค่อยยิงสกรูเข้าไปนะครับ หัวสกรูเนี่ยก็จะจมในชิ้นงานพอดีเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการจะซื้อนะครับเราพอที่จะหาอุปกรณ์อะไรได้บ้างใกล้ๆตัวเรานะครับที่จะ มาทำให้ หัวสกรูของเราเวลายิงเข้าไปในเนื้อไม้เนี่ยมันจมนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกัน ผมจะใช้ตัวนี้ครับผม นี่เลย ผมก็จะใช้ ดอกไขควงที่เราใช้ยิงสกรูนี่แหละครับผมมา แทนดอกเจาะผายหรือว่าดอกคว้านเตเปอร์นะครับผม ซึ่ง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานกันนะครับเมื่อเราได้จุดที่กำหนดแล้วนะครับเราก็เอาดอกไขควงเนี่ยนะครับคว้านเข้าไปที่ จุดที่เราจะยิงสกรูเลยนะครับโดยการคว้านแบบหมุนๆแบบนี้นะครับผมนี่มันก็จะได้ร่องแบบนี้แล้วทีนี้เราก็เอาสกรูเกลียวปล่อยนะครับลองมายิงดูนะครับผม อ่าซึ่งเมื่อเรายิงเข้าไปนะครับ นี่เลย เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ หัวสกรูจมเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ก็เป็นเทคนิคงานไม้ง่ายๆนะครับผมกับเครื่องมือที่เราสามารถ เอามาใช้ทดแทน ดอกจอพายหรือว่าดอกคว้านเตเปอร์ได้นะครับโดยการใช้ ดอกไขควงนั่นเองนะครับผมนี่ ท่านใดที่ไม่อยากจะซื้ออุปกรณ์ตัวนี้นะครับดอกจอพายดอกคว้านเตเปอร์เนี่ยก็ใช้ดอกไขควงเนี่ยนำมาทดแทน อุปกรณ์ตัวนี้ได้เลยนะครับคลิปนี้เลยนำเทคนิคดีๆนะครับมาฝากเพื่อนๆกันก็โอเคนะครับก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ